สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องดลภูวดลครับ มาวันหยุดครับผม ครับพี่น้องเขาปลาครับพานเจกไม่เห็นเผิงไว้ครับ จักว่าจังไดดอก อ๋อ ของก็เป็นสัน ก็เลย มาลุยเบิ่งน้ำกันครับ ไปครับพี่น้องพาเขาปลา ปลากับโบฮกด้วยครับปลาก็เป็นแปลนครับผม เดี๋ยวเขาไปเบิ่งหังครับปลาเจกนั่งน้ำหนาไปแล้วครับ อยู่จังใดเป็นจังใด ไปพิจารณาดูก่อน อันนี้มันเป็นปลาเห็ดครับ พาเขามาหาเห็ด ปลา เรา ไปลุ้นมึงครับมันอยู่ใส่ มึงครับพานเจกผู้นำทาง เออข่อยโปมหลายคักอีหลีอะ ใช่ล่ะ ยางย่องว่าเป็น ยางย่องว่าเป็นยังเถอะ น้ำตาลอยู่ใส่ดอกเว้ย ผมบ่ทันเห็นอยู่เนาะ แม่มนี่ ต้นนี้ยังนี่ อู้ พูดนะเห็นแล้วครับผม นี่ครับต้นนะ
ไม่ไปแล้ว
นี่ครับต้นนี้ครับต้นนี้ ต้นนี้ครับ พูด นี่ครับ อู้ทางผึ่งอยู่เหมือนดำๆโค้งไว้นี่ครับโค้งไว้พูดนี่ครับ ทางผึ่งอยู่หันแหละครับผม
ข้างงานหนังสือ
เดี๋ยวหาเหลี่ยมไทยพี่น้องมึงครับ ครับพี่น้องหามุมไทยแล้วครับผม ดำคือลือครับผมเอ้ย ซูมครับซูม
ลมมันขึ้นแล้ว
นั่นนะครับพี่น้อง หางยางใหญ่ครับ
หันดาบไปก็ยัง
หางใหญ่ครับผมปวด หักเลยอู้
หันดาบไปก็ยังไงพัน
สุดยอดเลย รอลุ้นมึงครับสิมีน้ำมีเนื้อบ่ สิมีตัวอ่อนตัวแก่รอลุ้นมึงนำกันครับผม โอเคครับพี่น้อง
วันนี้เด้อ
เตรียมอุปกรณ์ แล้วครับกับพาเจ็กสองคน เดี๋ยวลองขึ้นมึงครับมึงคือเอาหยาดอยู่ปลายเลยครับโค้งๆเลย เดี๋ยวขึ้นคนละต้นกับพานเจ็กครับขึ้นไปดึงเอาครับ เดี๋ยวไปล้นมึงก่อนครับมันเป็นจังไดอันบ่คือกับบ่เอาครับผม อันแดงกี่ครึ่งก็ดีลง ขันงามก็จิลุยเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามเมืองข้างบนครับ เดี๋ยวพี่น้อง ขึ้นมาหอดแล้วครับ อู้ครับห้างผึ่ง เห็นป่ะครับไปว่าท่านหอด งานหน่อยๆนึงครับอู้ตาเสียวเถอะ ต้องใส่วิชามานครับ งานหน่อยพด เฮ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนครับมึงว่าจะไปวิธีใด งานหน่อยๆนึงครับ อู้ผึ่งครับ ครับพี่น้องลงมาแล้วครับ โอ้ แดงจึงครึงเหมือนเดิม เราจะได้งามๆนี่ก็อู้เบิ่งครับ ว่าแดงคือเอาถุงเอามีดออกเดินขาด ว่าแดงเป็นดำหมดละ ครับ เฮ้ยหนังกรอบๆตัวอ่อนพอได้ไปย้ำครับนี่น้ำหวานโอ้ยนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยยังที่หน่อยใส่คน
งอตรงไหน
นี่ครับน้ำหวานครับน้ำหวานน้ำหวานได้บ่หลายครับผม ก็ไปเติมกันอะไรนิดอะไรน้อย หาไปครับคิดรุ่นห้างใดก็ว่าแต่ที่มีก็พอแต่แก่ๆเดี๋ยวเบิดเบิดฝนแล้วครับเริ่มเข้าหนาวครับอีกจัก ต้นเดือนจักหน่อยก็คงสิหวังว่าสิพอห้างใหม่ๆนะครับ แก่ๆเลยครับ อีกห้างหนึ่งสูงโพดครับพี่น้องอยู่ป่าเดียวกันนี่แหละครับสูงแล้วก็เบิ่งครับเอาห้างต่ำก่อนมา ถ้ามีน้ำก็สิเอาต่อครับมันนี้มันบ่หลายครับบ่คุ้มกับการขึ้นนะครับ ก็เลยว่าสิบ่เอาครับปล่อยไว้นี่แหละ
มาเอาเด้อผู้ใดเจ้า
ปล่อยไว้นี่เลยครับไม่จัง ถ้ามันอยู่กับคนละ ผู้ใดเห็นมาหาเห็นก็เอาไปครับ
ไว
บ่อ้ยากนี่ครับ
คักกูนะ
เป็นตัวอ่อนครับ ตลาดนัดพอดี
น้ำ
หาไว้หาไว้ใส่งานพอดีแหละ
เออสุดยอด
ไป โอเคครับผมพี่น้องคงจะได้ เมื่อเลยครับพอสองหางแต่บ่ได้เอาครับเอาหางเดียว ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมช่องดลภูวดลครับ เป็นกำลังใจกันครับผม ไว้พอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ